เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา ดร.สุเมธ ตันติเวชกุล ประธานกรรมการสถาบันลูกโลกสีเขียว และนายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชน คณะกรรมการรางวัลลูกโลกสีเขียว พร้อมเครือข่ายลูกโลกสีเขียวทั่วประเทศ ร่วมแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียว ในงานพิธีมอบรางวัลครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ณ อาคารสำนักงานใหญ่ปตท.ภายใต้แนวคิดจุดพลังเปลี่ยนโลก
ก็ครั้งนี้ เป็นการจัดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมานั้น เราได้ต้นแบบของความสำเร็จถึง แปดร้อย เอ่อ แปดร้อย แห่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็พยายามจะให้แต่ละแห่งนั้นเป็นห้องเรียนที่จะถ่ายทอดความรู้ไป ในเพื่อนๆที่อยู่ในสภาพเดียวกันด้วย ถ้าทำอย่างนี้ได้ก็มีความหวัง ว่าพื้นที่ป่าของเรานั้นก็ยังสามารถฟื้นฟูกลับมาได้ และสามารถรักษา ในส่วนที่เหลือไว้ได้อีก และนอกจากนั้นเรายังมองไปสู่ ไปสู่คนรุ่นหน้าด้วย เราจะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ พยายามที่เอา เยาวชนนั้น มีการประกวดข้อเขียนด้วยนะครับ และมีโครงการอะไรต่ออะไรต่างๆ เพื่อให้เด็กอีกรุ่นหนึ่งได้มารับช่วงต่อ ถ้าทำไปต่อต่อไปอย่างนี้เราก็จะมีความยั่งยืนเกิดขึ้น
รางวัลแห่งความยั่งยืนนั้น เป็นการสรรหาจากชุมชนรางวัลลูกโลกสีเขียวที่เคยได้รับรางวัล
รางวัลลูกโลกสีเขียวมอบให้แก่บุคคลและชุมชนที่รักษาดินป่า ซึ่งป่าเป็นแหล่งดูดซับและกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทางธรรมชาติที่ดีที่สุด ดังนั้นการฟื้นฟูรักษาและปลูกป่าเพิ่มขึ้น รวมถึงการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน จึงเป็นแนวทางหนึ่งในการแก้ไขปัญหาวิกฤตโลก พิธีมอบรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด มีผลงานที่ได้รับรางวัลแบ่งเป็นรางวัลประเภทชุมชน รางวัลประเภทบุคคล รางวัลประเภทกลุ่มเยาวชน รางวัลประเภทงานเขียน รางวัลประเภทความเรียงเยาวชนรางวัลประเภทสื่อมวลชน รางวัลประเภทสิปนนท์ เกตทัศน์ และรางวัลแห่งความยั่งยืน รวมทั้งหมด สี่สิบสี่ ผลงาน โดยผลงานทั้งหมดสะท้อนถึงความสามารถในการปรับตัว ปรับเปลี่ยน และจัดการกับวิกฤตการณ์ทางสิ่งแวดล้อม พร้อมปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงในโลกปัจจุบัน ด้วยความร่วมมือจากผู้ทรงคุณวุฒิในสาขาต่างๆ อาทิ องค์กรพัฒนาเอกชน นักอนุรักษ์ นักวิชาการ นักเขียน สื่อมวลชน และอื่นๆ ปัจจุบันมีผู้ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวแล้ว แปดร้อยเจ็ด ผลงานปตท.ในฐานะองค์กรพลังงานของไทยได้ดำเนินภารกิจเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานแก่ประเทศ ควบคู่กับการดูแลสังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อม ได้ให้การสนับสนุนการดำเนินงานสถาบันลูกโลกสีเขียวตั้งแต่เริ่มต้น ยิ่งในปัจจุบันยังมีส่วนร่วมสำคัญต่อการผลักดันประเทศไทยและโลกสู่สังคมคาร์บอนต่ำ เพื่อการตอบสนองต่อวิกฤตสิ่งแวดล้อม